พึงตั้งใจกันให้ดี สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าให้ความง่วงมันครอบงำ ให้นั่งภาวนามีแต่ก้มลงก้มลง แสดงว่ามันง่วงนะ มันง่วงแล้วก็ปล่อยไปตามความง่วงมันก็ง่วงไปเรื่อย อย่าไปปล่อยใจไปตามมันสิ ทำใจให้แข็งแข็งไว้ ทำกายให้แข็งแรงขึ้น อย่าให้อ่อนแอ ทำอย่างนั้นแล้วก็เอาชนะความง่วงได้ ที่มันเอาชนะไม่ได้ก็เพราะมัน ปล่อยกายปล่อยใจให้ไปตามมัน ไม่ว่ากิเลสใดๆแหละ ถ้าปล่อยใจให้อ่อนแอไปตามมันแล้ว มันก็มีอำนาจ ฉุดคล้าเอาจิตนี่ไปได้ตามประสงค์ ดังนั้นการภาวนา ก็เพื่อที่จะเหนี่ยวรั้ง จิตนี้ไว้ไม่ให้โอนเอ็นไปตาม อำนาจของกิเลส นั่นแหละให้เข้าใจ ไม่เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมาฝึก ให้ลำบากแหละ มันมีความหมายอยู่อย่างนี้การฝึกจิตใจ ต้องให้เข้าใจกันดีๆ อย่างที่เคยพูดมาบ่อยๆอยู่แล้วนะ ปกติจิตใจนี่มันตกเป็น ทาสของกิเลสตัณหามานมนานนะ หลายชาติหลายภพแล้วนะ จนมาถึงในชาติปัจจุบันนี้ มันก็ยังตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอยู่ ก็เพราะอะไรล่ะ เพราะ ไม่ฝึกฝนจิตของตนให้เข้มแข็ง อยู่ด้วยคุณงามความดีนั่นแหละ ปล่อยใจให้มันอ่อนแอไป ตามอำนาจของกิเลสกิเลสมันก็จึงได้ ฉุดคล้าพาท่องเที่ยว มาอยู่ในสงสารอันนี้ ไม่รู้จักทางออกเลย ไม่ทราบว่าจะออกทางไหน วนเกิดมาแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตาย ตายแล้วเมื่ออุปทานมีอยู่มันก็ไปเกิดอีก แล้วก็วนมาแก่มาเจ็บมาตายอีก อยู่อย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าตายแล้วมันได้เกิดเป็นคนมาอีกก็ยังชั่วหน่อยนะ ส่วนมากมันไม่ได้มาเกิดเป็นคน ผู้ใดทำบาป บาปมันก็ฉุดไปสู่นรกบ้าง เป็นเปรตบ้าง เป็นอสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง อย่างใดอย่างหนึ่ง สุดแล้วแต่บาปกรรมมันมากหรือน้อย ถ้าบาปมากก็ไปนรก ถ้าบาปน้อยหน่อยกว่านั้นลงมาก็เป็นเปรต ถ้าบาปมันน้อยกว่านั้นอีกก็เป็นอสุรกาย ถ้าบาปมันน้อยกว่านั้นลงมาก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน โดยลำดับไปอย่างนั้นแหละ พ้นจากสัตว์เดรัจฉานมาแล้วก็มาเกิดเป็นคน เมื่อเศษบาปยังไม่สิ้น ก็มาเป็นคนขี้กระจอกงอกง่อย ร่างกายไม่สมบูรณ์ จิตใจก็ ไม่ดี อยู่อย่างนั้นหลายชาติ จนกลัวว่าบาปกรรมนั้นมันหมดลงไปเมื่อใด บุญที่ผู้นั้นทำมาก็จึง มาตกแต่งให้เกิดเป็นคน มีร่างกายสมบูรณ์ ได้ส่วน เมื่อนั่นแหละ นี่มันเป็นอย่างนี้เราก็เห็นกันอยู่นะ คนขี้กระจอกงอกง่อยต่างๆในโลกนี้ นั่นแหละให้พึงระลึกไว้เสมอ โทษของบาปกรรม โทษของการเบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่น มันย่อมทำให้ ได้ร่างกายอันไม่สมประกอบ ไม่สามารถจะ ทำกุศลคุณงามความดีอะไรได้เลย คนมีกรรมมีเวรติดตัวมา เราได้เสวยตั้งแต่ ทุกขเวทนา อยู่อย่างนั้นแหละ ไม่มีใจปลอดโปร่งอะไรที่จะมา น้อม นึกถึงบุญถึงคุณ มาคิดว่าจะมาสร้างบุญสร้างคุณให้เกิดขึ้นในตน มันคิดไม่ได้เลย บาปกรรมอันนั้นมันครอบงำไว้ มันไม่มีอิสระอะไรเลย ดังนั้นนะ ให้พึ่งพากัน เข้าใจไว้ อย่าพากันประมาท เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ ตรัสรู้แจ้งแทงตลอด จึงได้นำมาแสดง ถ้าพระองค์ไม่รู้แจ้งแล้วพระองค์ ไม่นำมาแสดง ให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น เพราะว่าธรรมดาผู้ที่ จะเป็นศาสดาเอกในโลกนี้ ต้องมีคุณความดีพร้อมทุกอย่างบริบูรณ์ ความชั่วแม้น้อยหนึ่งก็ไม่มี นั่นแหละ พระองค์จึงชื่อว่าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ แปลว่าพระผู้ตรัส รู้ ชอบด้วยพระองค์เอง ไม่มีใครเป็นครูอาจารย์แนะนำสั่งสอน เมื่อเป็นเช่นนี้ เรายังจะไม่เชื่ออยู่หรือ นั่นถามตัวเองดู เรื่องสร้างบารมีอย่างนี้นะไม่ใช่เรื่องโกหกอ่ะ ก็บารมี10 ประการ หรือ30 ประการ พระศาสดาก็ทรงแสดงไว้แล้วนี่ นั่นแหละจึงว่า ไม่ใช่เรื่องโกหกอ่ะ มันเป็นเรื่องคุณธรรม อันเป็นฝ่ายกุศลนี่บารมี10 ประการนั่นนะ ถ้าใครไม่บำเพ็ญ ให้เกิดให้มีขึ้นในตน ก็เท่ากับว่าไม่ได้บำเพ็ญบุญกุศลอย่างสูง ให้เกิดมีขึ้น เพราะว่า คนเรานี่ถ้าขาด คุณธรรมเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยมันใจมันอ่อนแอ ไม่เข้มแข็งหมายความว่าอย่างนั้น สู้กับมารคือกิเลสไม่ได้ เช่นถ้าขาดทานบารมีไป เช่นนี้นะ บุคคลผู้ที่ไม่ได้ข้าวน้ำโภชนะอาหารเป็นทาน เกิดไปชาติใดก็มีร่างกาย สู้ผอมไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีกำลังวังชา เป็นอย่างนั้น เขาไม่ได้ให้ข้าวน้ำเป็นทาน ผู้ไม่ได้ให้ผ้านุ่งผ้าห่มเป็นทาน เกิดไปชาติใดก็อดผ้านุ่งผ้าห่ม ผู้ไม่ได้สร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เป็นทาน เกิดไปชาติใดก็อยู่แต่กระท่อมมุงด้วยหลังคาจาก หรือมุงด้วยหญ้าคา นั่นแหละ ที่จะได้ไปอยู่อาคารใหญ่โตโอโถงกับเขาไม่มี เพราะแต่ชาติก่อนตนก็ไม่ได้สร้าง ที่พักที่อาศัยให้ เป็นทาน แก่สมณพราหมณาจารย์ต่างๆ ไม่ได้ทำเลย มันไม่มีบุญกุศลอะไร จะมาดลบันดาลให้ได้ มีเงินมีทองสร้าง อาคารสถานที่อยู่อาศัยอย่างใหญ่โตโอโถง มันไม่มีนั่น เราต้องคิดต้องพิจารณา เมื่อได้เห็นคนที่เขาอยู่ในกระท่อมน้อย ต้องนึกเสมอว่า เจ้านี้คนแต่ก่อนนี่เขา คงไม่ได้สร้างที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าเห็นคนอื่นเขาสร้าง ก็ไม่ได้อนุโมทนาเลย แม้แต่ยกมือ ขึ้นประนม กล่าวคำว่า ขออนุโมทนาสาธุ การด้วยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายทำในครั้งนี้ อย่างนี้ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นจึงได้มาอยู่กระท่อมน้อยนี่เกิดมาเป็นคน ถ้าหากว่าเรา เป็นผู้ประมาท ไม่ให้ที่อยู่ที่อาศัยอย่างว่านั่นนะ ต่อไปเบื้องหน้าเราก็จะต้องได้อยู่กระท่อมอย่างนี้แหละ ถ้าเราต้องได้เที่ยวตายเที่ยวเกิดอยู่ต่อไป สอนตนเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะได้ขวนขวาย สร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เป็นทานไป ถ้าตนไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะสร้าง โดยลำพังได้ก็ชักชวนเพื่อนร่วมทุนกัน สร้าง หรือมิฉะนั้นก็ บริจาคทรัพย์อนุโมทนา ในงานการกุศลการก่อสร้าง ที่อยู่ที่อาศัยนั้น เมื่อนี้มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ได้มีที่อยู่ที่อาศัยพอสมควรแก่ฐานะ ดังนั้นนะ ทุกคนเมื่อรู้ตัวดีว่า ตนนั้น ยังไม่สามารถ ละอาสวะกิเลส ให้ขาดจากสันดานได้ในชาตินี้ ก็ต้อง สร้างบุญสร้างกุศลไป เพื่อว่าตนได้ไปเกิดในชาติในภพต่อไป ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ตามกำลังของบุญวาสนาที่ตนทำมา ก็ต้องอธิษฐานในใจอย่างนั้น นี่แสดงว่าผู้ มีความเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้เชื่อ กรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อว่า ตนจะมีความสุขในขั้นใดๆได้ ก็เพราะอาศัยการทำความดี ด้วยกายวาจาใจนี่ จริงๆเลย ไม่ใช่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดมา ดลบันดาลให้ ตนได้มีความสุขหรือความทุกข์ อย่างนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงแสดงไว้เลย พระองค์เจ้าทรงแสดงไว้ว่าผู้ใดทำกรรมอันใดจะต้องได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น นี่ก็แสดงว่า ความสุขความทุกข์มันเกิดจาก การกระทำของแต่ละบุคคลโดยตรงเลยทีเดียว เป็นอย่างนั้น อย่างนั้นอย่าไปสำคัญอย่างอื่น คนเรานะ ต้องสำคัญที่กายที่วาจาที่ใจนี่ เอาแต่ละวันแต่ละคืน ตนได้สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยหรือไม่ หรือว่าขาดตกบกพร่องอะไร หรือไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้บ้างวัน ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงบัดนี้ แล้วก็ต้องพิสูจน์ดูทบทวนดู มันก็รู้ได้ ได้ทำผิดทำพลาดอะไรมา หรือว่าไม่ได้ทำผิดทำพลาด อะไรมามันก็รู้ ไม่ได้พูดผิดพูดพลาดอะไรก็รู้ เมื่อรู้ว่าตนมีความประพฤติเป็นปกติอยู่ มันก็จะได้ปีติปราโมทย์ในใจ ขั้นหนึ่งแล้วนั่นนะ เหมือนอย่างบุคคลผู้ที่ อาบน้ำชำระขัดไคลให้สะอาด แล้วก็เอาเครื่อง นุ่งห่มอันสวยงามมานุ่งมาห่ม เอาเครื่องประดับประดับเข้าไป เช่นนี้มองดูตัวเองก็กระยิม ว่าตนนั้นสวยงามเพราะแต่ง อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันแหละอันนั้นเรียกว่างามนอก งามในได้แก่งาม อันเกิดจากความประพฤติทางกาย ทางวาจาเรียบร้อยดี ไม่มีโทษนี่ เป็นความงามภายในงามอย่างลึกซึ้ง งามไม่จืดไม่จาง ส่วนความงามภายนอกนั่นนะ เมื่องดประดับประดางดตกแต่งแล้วมันก็ ไม่สวยงามเหมือนเดิมมันแหละ เป็นงั้น ทุกคนนะต้องให้รู้จัก ชำระขัดถูตัวเอง ให้มันสะอาดไปเรื่อยๆ แต่การชำระขัดถูตัวเอง มันหมายถึงการ ชำระขัดถูดวงจิตนู่น อันกายเนี่ยมัน ถึงไม่มีใครมาบอกมันก็ทำได้ เพราะว่าเมื่อไม่ทำมันก็ส่งกลิ่นเหม็นให้ตัวเองดมอยู่ อย่างนั้นแหละใครทนไหวอ่ะ มันก็ไปชำระล้าง ความประพฤติทางกายวาจาก็เหมือนกัน เมื่อทำไม่ดีพูดไม่ดี มันก็ นำความเดือดร้อนมาให้แก่จิตใจนี่ นั่นแหละ บุคคลผู้ที่สังเกตดูแล้ว เห็นว่า ความประพฤติไม่ดีนี่มันทำความเดือดร้อนให้แก่จิตนี้จริงๆเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อหน่ายในความชั่ว นั้น มันก็ละได้เมื่อมันเบื่อหน่ายแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น ถ้ามันยังไม่เบื่อหน่ายไม่เห็นโทษของมัน มันก็ละไม่ได้อันความชั่วนี่ ดังนั้นจงพากันพิจารณา ให้เห็นโทษแห่งบาปกรรมความชั่วต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อมันจะได้ละความชั่วนั้นออกจาก กายวาจาใจเสีย เมื่อบุคคลเป็นผู้ ละความชั่วนั้นออกไป จากกายวาจาแล้วใจมันก็สบาย เพราะใจนี่เป็นผู้ สำรวมกายสำรวมวาจาไม่ทำความชั่วนั้นนะ ถ้าใจไม่สำรวมแล้วมันก็อย่างว่านี้ มันก็ไปทำความชั่วได้ เมื่อใจสบายแล้วเจริญสมถะวิปัสสนามันก็คล่องแคล่วดี อย่างที่เคยพูดมาอยู่บ่อยๆอยู่นั่นเนี่ย เหมือนอย่างบุคคลที่จะปลูกพืชต่างๆลงในดิน เขาก็ปรับดินให้มันเรียบราบดีซะก่อน ไม่ให้มีหญ้ามีตอไม้อะไรอยู่ ใน ดินนั้น เสร็จแล้วเขาก็ปลูกลงไป ต้นไม้ที่มีผลก็งอกงามเจริญได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นอกจาก ปรับดินให้ดีแล้วปลูกไปแล้วยังรดน้ำใส่ปุ๋ยเข้าไปอีก นี่นะบรรดาพืชทั้งหลายในโลกนี้ พืชที่มีผลเนี่ย มันต้องอาศัยคนเรานั้นปลูกแล้วก็ปฏิบัติดูแลมัน มันจึงให้ผลแก่เจ้าของ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุญกรรมตกแต่งกายวาจาใจให้มา ได้เกิดมาเป็นคนแล้วอย่างนี้นะ เราจะต้องพยายาม มองเห็นความสำคัญของความเป็นคนของตัวเอง ให้มันได้มากๆความเป็นคนของตนจะเด่นได้จะดีได้ ก็เพราะอาศัย ตนฝึกตัวเอง ฝึกไปเรื่อยๆนั่นแหละ พยายามเพ่งพิจารณาดู ส่วนใดที่ไม่ดีไม่งามก็เพียรละมันออกไป อย่าไปสะสมมันไว้นั่นเอง เพียรเพ่งกรรมฐานในใจ เพียรเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก เมื่อมันไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนั้น แสดงว่าจิตมันจะดิ่งลงไปสู่ความสงบแล้ว ไม่ใช่อย่างอื่นใด ในเบื้องต้นนี้ก็ต้องน้อมจิตให้สงบลงไป เป็นหนึ่งเสียก่อน แล้วต่อจากนั้นไป ปัญญามันจะค่อยเกิดขึ้นมา เพราะว่าบุคคลผู้นั้นทำใจสงบลงไปได้ ด้วยการเจริญพระกรรมฐานอันใดอันหนึ่ง เรื่องอย่างนี้นี่ไม่ควรที่จะไป ตีตนตายก่อนไข้ บางคนก็ว่าเราทำไม่ได้ ไม่สามารถจะทำให้ สมาธิให้เกิดให้มีขึ้นได้ ปฏิเสธไว้แล้วนี่ เมื่อปฏิเสธไปแล้วมันจะได้ทำยังไงแล้ว แต่ถ้าตนมองเห็นลู่ทางว่า เมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาเข้าไปนี่ น้อมใจลงไปนี่ใจจะต้องสงบแน่นอนทีเดียว ถ้าคิดเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ภาคเพียรพยายามไป ไม่ท้อไม่ถอยใจมันก็รวมลงได้วันหนึ่ง เพราะ มันเห็นแจ้งกรรมฐาน อย่างที่เคยพูดมานั่นแหละ ผู้ใดรู้ตัวว่าจริตของตนเป็นอย่างไร ก็นึก บริกรรมหรือว่าพิจารณา กรรมฐานนั้นให้แจ่มแจ้งขึ้นในใจ แล้วจริตอันไม่ดีต่างๆนั้นมันก็จะ บรรเทาเบาบางไป เป็นอย่างนั้น อย่าไปนิ่งนอนใจ ต้องตรวจดูจริตนิสัยตัวเองเสมอ ไม่อย่างนั้นมันไม่รู้นี่ มันไม่รู้ว่าตนนั้นมีนิสัยชั่วอย่างไร เห็นแต่มันมีแต่ แสดงความดีออกมาเรื่อยไป ไม่ทราบว่าความชั่วมันอยู่ไหน บางคนมองไม่เห็นเลย นั่นนี่ ดังนั้นนะ มันถึงไม่ภาคเพียรพยายาม ที่จะละกิเลสนั้น เหมือนอย่างบุคคลไม่เห็นงูพิษ อย่างนี้นะมันก็ไม่หลีกเลี่ยงมันนะ ก็ไปเหยียบมันหรือไป ถูกต้องมัน มันก็กัดเอา ก็เป็นอย่างนั้นเลย ฉันใดบุคคลไม่รู้จัก อำนาจของกิเลส ไม่รู้จักพิษ ไม่รู้จักฤทธิเดชของกิเลส ก็ไปสะสมกิเลสขึ้นในใจ ให้มากขึ้นไป ไม่พยายามตัดทอนมันลง ก็ฉันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่าง จึงว่ามันเกิดจากการกระทำ เหมือนอย่างเขาทำนาทำสวนนั่นแหละ อย่างที่เปรียบเทียบให้ฟังมา เขาต้องถอนหญ้าขุดตอไม้ออกก่อน เมื่อทำ บริกรรมก็เกี่ยวกับเรื่องดินนั้นเสร็จแล้วก็ จึงปลูกพืชลงไปได้ถ้าทำยังไม่เสร็จ ก็ปลูกยังไม่ได้การละบาปบำเพ็ญบุญก็ ไปในขณะเดียวกันไปอย่างนั้นแหละ เมื่อละบาปไปพร้อมก็ทำบุญไปพร้อม นั่นแหละ เมื่อละความโลภความตนีก็ทำบุญทำทานไปพร้อม เมื่อละความโกรธความพยาบาทก็รักษาศีล เจริญเมตตากรุณาไปพร้อมกันเลย นั่นแหละ น้อม เอาเมตตาธรรมกรุณาธรรมเข้าไปในใจ แทนความโกรธนั้น เมื่อบุคคลมา เห็นโทษแห่งความหลงความเมาความไม่รู้จริงเห็นแจ้ง อย่างนี้นะ แล้วก็มา ภาวนา ทำใจสงบลงไป พอใจสงบลงไปได้กิเลส ส่วนกลางได้แก่นิวรณ์ห้ามันก็ระงับลง เมื่อนิวรณธรรมนั้นระงับลงไปจิตใจก็สงบเบิกบาน ผ่องใสขึ้นมานั่นแหละ ให้ลองสังเกตดูสิ คำสอนของพระพุทธเจ้านะ การละบาปกับการบำเพ็ญบุญนะ มันย่อมเป็นต่อเนื่องกันไปอย่างว่านี่แหละ เมื่อสมาธิตั้งลงไปได้แล้ว บัดนี้มันก็ยังกิเลสส่วนละเอียด ที่มันหมักดองอยู่ในจิตใจนั่นนะ เพียงแค่สมาธินั่น มองไม่เห็นตัวกิเลสนั่นเลย แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะละกิเลส นั้นให้ขาดไปได้ ด้วยอำนาจแห่งสมาธินั้น จะต้องอาศัยปัญญานะนั่นนะ ดังนั้นจึงต้อง เจริญปัญญาควบคู่กันไปเลยบัดนี้ วิตกถึง สังขารนามรูปบัดนี้ มันเที่ยงหรือมันไม่เที่ยง ทำไมยังไปหลงไหล ถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเรานักหนา เพ่งดูให้เห็นทุกซอกทุกมุมของร่างกายแล้ว มันจะมองเห็นเลยแล้วตัดสินลงว่าไม่ใช่ของเรา เป็นรูปเคารพต่างหาก รูปพระพุทธเจ้าก็ดีรูป ร่างกายอันนี้ก็เป็น เรือนร่างที่อาศัยของดวงจิตนี้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ของเราของเขาอะไร ที่จะมาหวงแหนกันด้วย อำนาจแห่งความหลง เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ร่างกายนี้แจ่มแจ้ง ความหลงมันก็หายไป นี่การละบาปบำเพ็ญบุญนะ มันก็เป็นคู่ขนานกันไปอย่างนี้แหละ ให้พากันเข้าใจ เมื่อไม่ทำความเพียร ละบาปอย่างนี้บุญก็ไม่เกิด ต้องให้สันนิษฐานดู มันจะเกิดได้ยังไงเหมือนอย่าง ป่ามันรกทึบอยู่เงี้ย แล้วบุคคลไปหว่านพืชลงใน ดินเช่นนั้นน่ะ มันจะงอกขึ้นได้หรือ ถึงงอกขึ้นได้มันก็ขึ้นงามไม่ได้ขึ้นเป็นต้นเป็นกอไม่ได้เลย เพราะว่าไม้อื่นมันหุ้มอยู่ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ กิเลสมันหุ้มห่อจิตใจอยู่อย่างนี้ แล้วจะให้บุญมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอ่ะ มันเกิดขึ้นไม่ได้ ปัญญาก็เกิดไม่ได้ เป็นงั้น เพราะฉะนั้น ให้พึ่งพากันเข้าใจความหมาย ของการกระทำความเพียร ในพระพุทธศาสนานี้ เรามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้แหละ เมื่อเรามีจุดมุ่งหมายอย่างว่านี้แล้ว ก็ต้องพยายาม บำเพ็ญให้มันเป็นไป ให้เต็มความสามารถของตนของตน ดังแสดงมา